วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้า นาฬิกา สโมสร หนองคายนาคา เอฟซี เปิดตัวสโมสรที่โรงแรมอัศวรรณหนองคาย สโมสร หนองคายนาคา เอฟซี ยกระดับฟุตบอลหนองคายสู่ฟุตบอลอาชีพเพื่อชาวหนองคายเพื่อเยาวชนหนองคายโดยมีคุณสมนึกรัตนคุณประธานสโมสรกล่าวเปิดงานที่มาการก่อตั้งสโมสรเป้าหมายสโมสรและมีการเปิดตัวชุดแข่งขันประจำสโมสรผอ.ชนาวุธ ประทุมชาติประธานพัฒนาเยาวชนกล่าวถึงเป้าหมายการสร้างเยาวชนศูนย์ฝึกเยาวชนของจังหวัดหนองคายโค้ชเบียร์(นคร กิ่งสีดากล่าวถึงเป้าหมายการคัดเลือกลีกอาชีพการคัดเลือกเยาวชนแนวทางการพัฒนาเยาวชนสู่ลีกอาชีพปรัชญาแนวทางในการทำลีกอาชีพของสโมสร
ได้เห็นถึงความสำคัญการต่อยอดพัฒนาเยาวชนในจังหวัดหนองคายให้มีศักยภาพขึ้นไปเล่นฟุตบอลลีกอาชีพในระดับประเทศเลยเกิดแนวคิดการจัดตั้งสโมสรฟุตบอลหนองคายนาคา เอฟซี ขึ้นคนหนองคายเยาวชนหนองคายเพื่อพัฒนาฟุตบอลจังหวัดหนองคายครับเป้าหมายยกระดับสู่การเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพสามฤดูกาลเพื่อเลื่อนชั้นสู่ฟุตบอลไทยลีกเซมิโปรลีกห้าฤดูกาลในการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกสามเป็นทีมแรกที่มีโครงสร้างหลักเป็นผู้เล่นอายุไม่เกินยี่สิบปีในสามปีแลกเปลี่ยนความรู้และแนวทางพัฒนากับสโมสรพันธมิตรทุกๆสี่เดือนมีผู้ติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์มากกว่า หนึ่งหมื่น คนในเวลาสองปีมีฐานแฟนบอลให้การสนับสนุนทั่วพื้นที่ของจังหวัดจำหน่ายสินค้าของสโมสรประเภทเสื้อผ้าผ้าพันคอมากกว่ารายการละห้าร้อยชิ้นต่อปีมีกลุ่มทุนให้การสนับสนุนตลอดปีทุกๆปีนะครับก็คือนโยบายเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับในของสโมสรหนองคายนาคา เอฟซี นะครับก็วันนี้เป็นวันฤกษ์ยามดีนะครับเราเลยได้มาเปิดตัวกันในวันนี้นะครับครับก็ขอขอบคุณนะครับ
สักไข่เมืองน่าอยู่ประตูสู่หนองคายนบไหว้พระศรีอานข้าวสารหอมมะลิชั้นดีมีหลวงพ่อใหญ่คู่เมืองลื่อเลืองคุณธรรมสักไข่ ดอทคอม รายงานสนับสนุนข่าวโดยหจก.ราชามุ้งจีบมุ้งจีบมุ้งม้วนมุ้งลวดรางวัลระดับอาเซียนบริหารงานโดยคุณวีรยุทธ์ลูกอินโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ แก้วเจริญการช่างจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างครบวงจรอิฐหินดินทรายเหล็กปูนกระเบื้องอุปกรณ์ไฟฟ้าสีทาบ้านเสาท่อน้ำดื่มแพ็คบรรจุขวดและอื่นๆอีกมากมายมาที่นี่ครบจบในที่เดียวสาขาสักไข่โทร ศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง เก้า สี่ น้ำดื่มกันตา น้ำดื่มของชาวสาคาย สะอาดปลอดภัย ใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต บริหารงานโดย ดรเสน่ห์ สุวิธรรมมา พร้อมบริการจัดส่งในเขตพื้นที่อำเภอสาคาย และพื้นที่ใกล้เคียง โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม เกิดที่สตูดิโอ รับผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หก